และพร้อมกับเรื่องของทุนเทาเรื่องของสแกมเมอร์ต่างๆซึ่งที่ผ่านมาพรรคประชาชนถือว่าเป็นพรรคที่เดินหน้าปราบปรามในเรื่องนี้อย่างจริงจังแต่สุดท้ายเหมือนตกม้าตาย
นี่คือปัญหาของเขา
ครับ
คือคือผมมองว่าเขากัดอะไรไม่ติด แต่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 ทุกอย่างเลย แต่ไม่เคยกัดอะไรติดสักเรื่อง ไม่เคยเอาจริงเอาจังอะไรกับเรื่องเรื่องเรื่องการทุจริตก็ดีเรื่องทุนเทาก็ดี บอกว่าจะเปิดเผยชื่อเจ็ดชื่อป่านนี้ยังไม่เห็นเปิดสักชื่อเลยอะ
ครับครับ
ใช่ไหม
อืม
นะครับถ้าถ้าถ้าพี่กายจะจำได้นะ
อืมอืมอืม
ไม่มีเปิดสักชื่อหนึ่ง เออถ้ามีข้อมูลอะมาแบเลย
ครับ
ผมไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อคนอื่นได้ไหมนะอย่างหมอวรงค์อะเห็นไหมคุณหมอเปิดไปเลยแล้วไล่กัดติด
ครับ อ๋ออย่างพรรคไทยภักดีเขาก็ชัดเจนไปเลย
เอา ไม่ไม่ตอนนั้นเขาอยู่ประชาธิปัตย์ไง
อ๋อสมัยตอนนั้นแหละ
เออตอนนั้นเขาอยู่ประชาธิปัตย์เขาเขากัดติดเขาโอ้โหเอาหลักฐานจนกระทั่งเอาคนติดคุกได้อะ ใช่ไหมนะครับนี่นี่คือการทำหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้าน
ครับครับ อืม
อืม